เธอเธอนั่นน่ะหนุ่มหนุ่ม น่าจะเป็นแค่คนบ้านเราอ่ะไม่รู้มาจากไหนอ่ะชาวต่างชาติหรือเปล่า
อุ๊ย หล่อด้วยอะเธอ เขาเดินมาแล้วอะเธอ
ไหมครับพูดไทยได้ไหม
พูดไทยไม่ได้เลยค่ะ
พูดไทยไม่ได้
อ้าวแล้วที่พูดกันอยู่นี้ไม่ใช่ภาษาไทยเหรอ เออพี่มาจากไหนอะคะ
ผมเป็นคนคอเรียน
อ๋อเขาขอเหรียญ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเขาคนกะเหรี่ยง
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเป็นคน คนเกาหลี
โอ้คนบ้านเดียวกัน
โอ้
บ้านเดียวกัน
อุ้ยบ้านเดียวกัน
ใช่บ้านเดียวกันกับเราเลย
บ้านเดียวกัน
ใช่
ใช่
คนบ้านเดียวกันคนเกาหลีเหมือนกัน ผมมีแต่กูชื่ออะไรครับ
ใช่ค่ะ หนูมีแต่ฮีค่ะ
มีอย่างเดียวเหรอครับ
มีอย่างเดียวค่ะ
โอ้
หนูชื่อแพรปาค่ะ
แต่ปลาไม่ใช่ชื่อเกาหลีนี่ครับ
อ๋อเมื่อก่อนนะคะชื่อแทยอนพอดีได้ผัวคนไทยก็พาไปแทงปลาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแพรปาค่ะ
โอ้เข้าใจเข้าใจครับผมมีแต่กูครับเรียกโอปป้าก็ได้เราคนเกาหลีเหมือนกัน
อ้าว ทำไมเรียกตัวเองว่าบ้าแบบนั้นนะคะ
โอปป้า
โอ้โอป้า
อ๋อโอป้าโอ้
ไม่ใช่โอปบ้าโอปป้า
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วค่ะ
ที่ผมอยากจะรู้ว่ามาอยู่ประเทศไทยที่มาอยู่กันก่อนเนี่ยมีแต่ฮีกับแทปานี่ทำอะไรครับ ผมอยากทำงานสบายๆนะไม่ต้อง ทำอะไรมากนะครับผมอยากทำอะไรสบายๆได้เงินเยอะๆนะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวมีแต่ฮีจะบอกให้นะคะ
ครับ
ขับรถส่งของเลยค่ะรวย
ขับรถส่งของ
ใช่ค่ะรวยเป็นล้านวอนเลยค่ะ
ประเทศไทยขับรถของ
ใช่แล้วค่ะ
รถแบบไหนครับ
มีทั้งรถตู้ทึบนะรถติดคอกนะคะมีเยอะเลยค่ะเดี๋ยวมีแต่ฮีจะพาไปดูค่ะ
โอ้
ขึ้นขับไปเลยค่ะโอป้า
โอ้รถนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
รวยเลยคนไทยเขาขับรถนี่กัน
ใช่
ใช่
โอ
แล้ว
ค่ะ
้ฮันยอง
ค่ะ ฮันยอง
ฮันยอง
ไปแล้วนะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เอ้า ลืมไปว่าขับรถไม่เป็น
ก็จ้างคนขับสิคะโอ
ก็จ้างคนขับไปเลยค่ะ
จ้างคนขับรวยเหมือนกัน
ป้าใช่แล้วรวยเหมือนกันค่ะจัดไป
ใช่